ในวันนี้เรามากัดลายลงบนหัวขวานด้วยไฟฟ้ากันนะครับ ผมจะใช้เทปแปะลงไปบนหัวขวาน หัวขวานดับเพลิงก็ต้องคู่กับไฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมากัดลายเป็นรูปลายเปลวไฟกันครับ หาภาชนะใส่น้ำใส่เกลือ ใส่แท่งเหล็ก และตามด้วยหัวขวานของเราลงไป ผมจะใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ต่อขั้วลบที่แท่งเหล็ก ต่อขั้วบวกที่หัวขวานของเรา ทิ้งเอาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าอยากจะได้ลายที่มันลึกเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อย แล้วก็ขัดล้างทำความสะอาด หัวขวานในส่วนที่เราไม่ได้แปะเทปเนี่ยครับ มันจะถูกกัดกร่อนออกไป จึงได้ลวดลายเปลวไฟที่มีความนูนต่ำแบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาลมดำในส่วนของหัวขวานที่เราไม่ได้แกะลายนะครับ เพื่อทำให้เปลวไฟเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมา แล้วเราก็ได้เปลี่ยนจากหัวขวานดับเพลิงเก่าขึ้นสนิม ให้กลายเป็นหัวขวานดับเพลิงลายไฟสุดร้อนแรงแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อหัวขวานตัวนี้ไปอยู่บนด้ามขวานของคุณพ่อผมเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน